ขึ้นเขาเอ้ย ตัดหวายเดาไปคลองช้าง ขึ้นเขาเอ้ย ขึ้นเขาเอ้ย ไปตัดหวายเดานี่คลองช้าง ทำบ่วงเอ้ย ให้สากว้าง คลองช้างบนภูเขาเขียว
ช้างใหญ่เฮ้อ 500 เอาแต่ช้างน้อย
ตัวเดียว คลองช้างเอ้อ เฮ้อ เฮ้อ บนภูเขาเขียว